ตำบลท่ามะไฟหวาน อยู่ในเขตปกครองของอำเภอแก้งคร้อ ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูแลนคา เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และมีพืชสมุนไพรอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก จึงได้มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจขึ้น โดยใช้ชื่อว่า กลุ่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ บ้านท่าทางเกวียน และได้มีการแปรรูปสมุนไพรขึ้น คือ สเปรย์มิ้นต์ แต่ในปัจจุบันทางกลุ่มวิสาหกิจยังไม่มีช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ร่วมกับเจ้าหน้าที่อว.ตำบลท่ามะไฟหวาน และอาจารย์ประจำตำบล ได้มีโครงการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขายสินค้าออนไลน์ให้กับชุมชน คุณค่าของสินค้าและบริการ โมเดลธุรกิจสินค้า มีช่องทางและเพจการจำหน่ายสินค้า ดังนี้ ขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะไฟหวาน และมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ